โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะร้านค้าแห่งความมืดนะครับผม ได้ทำการเข้าเกมมาแล้วนะ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยชุดหลักเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ให้ความสนใจกับชุดหลักเท่าไหร่นะรอบนี้ ผมจะเก็บชุดย่อยนะ ชุดหลักผมไม่เก็บ ซึ่งชุดย่อยเนี่ยที่ผมจะเก็บมันก็จะมีชุดนี้นะ ในราคา531เพชรส่วนลดเนี่ยผมได้ส่วนลดประมาณ 72% นะ ก็เดี๋ยวเราจัดเลย เรียบร้อยนะครับก็ได้ชุดหมีมานะ โอเค ต่อมาที่ผมจะเอาเนี่ยจะเป็นท่าทางนี้นะครับ เท่ปะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ ท่าต่อยมวยนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ย จะเป็นโทเค็นเปิดนะครับ เหมาเลย เรียบร้อย ถัดมานะครับก็จะเป็น ตรงนี้นะ ที่สุ่มโทเค็น ตัดเย็บนะครับผม โอเค มา สิ่งที่เราต้องการก็ หมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราสลับเลยนะครับ มาดูว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจ ตรงนี้มีชุดแรมเพจนะครับนี่ ก็ ถือว่าสวยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาครับ เรียบร้อยนะ โอเค ถัดมานะครับ นี่ ชุดกระทิงครับ เอาครับผม และถัดมาที่ผมจะเอาอีกเนี่ย เสื้อตัวนี้ยังนะครับ ไม่เอา ก็จะเอาอันนี้นะ กล่องสุ่มนะครับ เอาไปเลย 50 กล่อง เปิดครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ Hyper Book นะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ โอเค หมดแล้วเนาะ โอเคครับ ก็โดนไปประมาณ จาก 8,800 เพชรนะ ก็เหลือ 4,704 เพชรนะครับ ก็ถือว่าของที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็ได้มาหลายอย่างอยู่นะเนี่ย ก็จะมีชุดนี้เป็นชุดใหม่นะ นี่เป็นชุดหมีนะครับ ชุดนี้ก็เท่นะ ชุดเนี้ย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อัพเลเวลปืนผมนะ ว่าใช้โทเค็นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพไอ้นี่เลย XM8 นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เลเวล 6 แล้วนะ โอเค เหลือเลเวลสุดท้ายนะครับ ก็ใช้ 600 โทเค็นเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน